เด้อพี่น้องเด้อไก่ใต้น้ำสูตรเชฟแซ
มาเด้อบักอ้วนตึงกินนะ
ม เชฟแซมวันนี้ทำอะไรกินครับ
ถ้วยอยู่ข้างนอกนั้นไปเอาหยังข้างใน
ครับ
คืออาจารย์มาแม่
สวัสดีครับ
ทำอะไรกินครับวันนี้
ใต้น้ำครับใต้น้ำ
ไก่ใต้น้ำจ้ะนี่กำลังเฮ็ดวัตถุดิบอยู่
อ้าวคุณ
มาเด้อพี่น้อง นี่หอมแดงเราเตรียมวัตถุดิบ เดี๋ยวมากินไก่ใต้น้ำน้ำกันได้จ้ะพี่น้องท่ามกลางสายฝนอีกแล้ววันนี้
บัง
ไก่ใต้น้ำอนุบาลเหรอ
อืม
บ่แดง
ข่าตะไคร้ใบบักกูดหอมแดงกระเทียมพี่น้องซ้ำนั่นล่ะจ้า
ของขวดโคกนะ อ้าเสียงข้างในลงโคกนะ ขวดขวดเดียว อันตะกี้ก็
คลิกมันเข้าไป
กระจองเลี้ยงเลี้ยงไปใส่ขวดโคกบ่ดัง
พี่น้องไก่ใต้น้ำ
พ่อเราที่เลี้ยงเลี้ยงเนาะ
อื้อหือดูดิ
ใบบัวละผ้าเบิดอ่ะ
แล้วก็สิใส่
ที่ได้หามาปลูกอีก
กะเพรา
ใบกะเพรา
ใส่กะเพรา
เขาปลูก
เอาใส่หม้อหนึ่งเด้อพี่น้องเด้อเอาใส่หม้อหนึ่ง
เอาใส่หม้อหนึ่งเลย
เท่ากับปรุงเลยปรุงปรุงใส่ในหม้อหนึ่งนี่เลยจ้ะ
ขั้นตอนนี้เชฟแซมเลาก็สิปรุงเด้อจ้า
เอาเดี๋ยวใส่ไป
ใส่ปลาแดก ใส่น้ำปลา ใส่ผงชูรสตามใจชอบจ้า ใส่เกลือจักหน่อย มักเค็มก็ใส่เค็ม มักบ่เค็มก็ใส่ธรรมดาพอดีเนาะพี่น้อง อย่าลืมน้ำปลานะคะ
พริกไทย
พริกไทยนิดนึงใช่ไหม
โอ้ ประสบการณ์หลาย
พี่น้องคนละอืมหอมตั้งแต่พอท่านได้สุกพี่เนาะ ไก่ใต้น้ำคือเก่าละจ้าพี่น้องโอ้ยสู้ชีวิตสู้ชีวิตมากเลยค่ะสู้ชีวิตจัง
เชฟแซมเลาก็สิเฮ็ดแบบนี้ล่ะค่ะ เอาหม้อใส่น้ำค้างเทิงเทิงเนาะ มาแล้วจ้ะ สุกแล้วบาดนี้ ระยะเวลาในการทำก็คือประมาณสี่สิบห้านาทีเนาะพี่น้อง ไก่ก็จะเปื่อยพอดีจ้ะ น้ำก็จะหวดลงพอดีเลย ตอนนี้ก็คือสุกแล้วเด้อจ้า พร้อมเสิร์ฟแล้วค่ะ
มาแล้ว
อ้าน้ำ
มาแล้วจ้าสุกเลยได้นี่มาพี่น้อง
งอนคอยคอยหนาหนูสิลวก
โอ้
งมปึ๊บ
เป๊ะ
โหพี่น้อง
เอา
น่ากินมากเลย
น้ำ อ้า
มาเด้อพี่น้องเด้อไก่ใต้น้ำสูตรเชฟแซ
มาเด้อบักอ้วนตึงกิน
ม
ไก่ตัวใดนี่ตัวนี้ตัวอยู่นี่
นะ
ผู้ดีครับว่านี่นะผู้ดีครับว่า
สุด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 
พอ